ในสัญญามีเขียนว่าเริ่มฉายสามทุ่ม
อืม
ถึงตีสี่
ครับ
ครับ
อ๋อมีระบุเวลา
ทีนี้พอถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ
ประมาณบ่ายสามโมง
อืม
ผมก็จัด ลูกน้องไปทั้งหมดเจ็ดคน
อืม
ครับขึ้นรถไปก็ไปถึงที่หมู่บ้านวังทองประมาณห้าโมงเย็นพบค่ำพอดี
อืม
ไปถึงบ้านวังทองปรากฏว่ามีคนมารอรับ
อืม
ที่หมู่บ้านนะฮะ
ครับ
แล้วบอกว่าหนังที่จ้างมาวันนี้
อืม
เดี๋ยวจะพาไปฉาย
อืม
ไปถึงที่นั่นเขาบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวฉายที่นี่แหละฮะ
อืม
ลูกน้องก็จัดการ ช่วยกันขนของลงขึ้นจอขึ้นอะไรติดเครื่องทำไฟ
อา ครับ
นะฮะหัวค่ำ พ่อค้าแม่ขายก็ไม่มี
อืม
เอ๊ะมันมีแต่ความว่างเปล่า
ครับ
ยังไม่เห็นมีผู้คนเดินไปเดินมาเลย
เออ
นะฮะพอเริ่มฉายหนังปั๊บ
ครับ
มองไปที่หน้าจออีกทีหนึ่ง
อืม
สิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าจอนะครับ ผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
อืม
อยู่ข้างหนึ่ง
ครับ
ผู้ชายแต่งชุดดำใส่เสื้อคอจีนอยู่อีกข้างหนึ่ง
อืม
ลักษณะนั่งคนละข้างนั่งเฉยฉายหนังตลกก็ไม่หัวเราะ
ครับ
ฉายหนังบู๊ก็ไม่มีไม่มีแอะไม่มีหัวเราะไม่มียิ้ม
เพราะทองทองเนี่ยบู๊แน่
บูแน่ครับทองบูแน่บ้านผีปอบหนังตลกก็ไม่หัวเราะ
อาบู๊แน่ ตลก เอ อ ๆ
มันแปลกประหลาด
อืม
ครับเอ๊ะทำไมมันไม่มีคนเดินไปเดินมาไม่กระดุกกระดิกอะไรกันเลย
อืม
มันเป็นยังไงชักแปลกๆนะฮะ ก็ฉายหนังไปถึงใกล้ประมาณตีสี่เขาก็มาเคาะเรียก
อืม
เอาเงินให้อีก สามพันห้าร้อย
อา ที่ยังค้างอยู่
ครับ ที่ยังค้างอยู่ตามใบสัญญา
ครับ
ให้ สามพันห้าร้อย แล้วก็บอกว่า รีบเก็บของ
อืม
ก่อนที่ฟ้าจะสว่าง
ครับ
ถ้าสว่างแล้วพวกคุณจะออกยาก นี่ครับ
พวกคนที่มาบอกนี่คือผู้หญิงผู้ชายครับ
เออ
ผู้ชายครับ
อืม
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเออเก็บของแล้วออกไปเลยนะขับตรงออกไปเลย
อืม
หยุดหนังทันทีนะฮะพอหยุดหนังเปิดไฟอีกทีหนึ่งพบแต่ความว่างเปล่า
อืม ครับ
ไม่ทราบว่าที่นั่งดูหนังนะหายไปไหน ไม่ว่าผู้หญิงข้างหนึ่งหรือผู้ชายข้างหนึ่งครับไม่ทราบว่าหายไปได้ยังไงไม่มีร่องรอยของการเดินไปเดินมาหาย
ผู้ชายข้างหนึ่ง อา ครับ
เห็นแต่ความว่างเปล่าจอหนังขาวโพลนเพราะว่าเปิดไฟแล้ว
อื ม
หนังลูกน้องห้าคนก็ตื่นลงมา
ครับ
ช่วยกันเก็บของ เก็บของเรียบร้อยก็ขับรถออกมาลูกน้องก็นั่งอยู่ท้ายรถ
อืม
เขาพยายามสังเกตว่าเอ๊ะผิดสังเกตตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้วมันมันทำไมวังเวงเงียบๆมองไปท้ายรถเห็น
ครับ แป๊บหนึ่งพี่ อะไร มีอะไรเหรอ โทษที ทำไมอะ เดินมาทำไม เดินมาเพื่อให้พวกเราตกใจกัน
ไม่ไม่คนดูเขา
อ๋อเหรอ
inbox เข้ามาว่าแบบเฮ้ยชุดขาวเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อ
ให้เขาเห็นภาพ
อ๋อ
เออ
นั่งนั่งนี่ดีกว่า นั่งดีกว่า เชิญเชิญเชิญเออ นั่งเลย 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 เออ นั่งเลย นั่งฟังด้วยกันเลย เออ โอ้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออ
อันนี้ใกล้เคียงของจริงเลยครับ
ใกล้เคียงเลยฮะ
ของจริงเลยครับอย่างนี้
เออใกล้เคียงด้วย
นุ่งขาวห่มขาวอย่างนี้เลยครับ
ครับผม เออเป็นไงล่ะ จะเล่นกู เออ
ห้าคนที่นั่งอยู่ท้ายรถเนี่ยสังเกตอีกทีหนึ่ง เหมือนรถเนี่ยวิ่งออกมาเหมือนกับแหวกน้ำออกมา
อืม
ครับ เหมือนกับแหวกน้ำออกมาเสร็จแล้วก็ขับมาถึง สว่างที่อยู่หมู่บ้านวังทองครับก็จอดรถที่ร้านค้า
อืม
เพราะว่าความอยากบุหรี่ครับก็จอดรถซื้อบุหรี่
อืม
แม่ค้าชาวบ้านก็เลยถามว่า รถหนังทำไมมาแต่เช้าจังไปฉายหนังที่ไหนมาเนี่ย
อืม ครับ
อ้าวก็ไปฉายเลยจากนี่ไปสองสามกิโล
อืม
ฮะ พวกเจ้าไปฉายหนังที่นี่ได้ยังไงที่นี่มันมีแต่ดงผีดงชะโนด ไม่มีบ้านคน
ครับ
โอ้แสดงว่าผีมาจ้างหนังแล้วนะฮะ คนหนุ่มก็ขับรถมาอีก บอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงหนัง
ครับ
ครับได้ยินเสียงหนังฉายกลางแปลงแต่ขับรถมอเตอร์ไซค์หาเท่าไหร่ก็ไม่เห็น
อืม
วนเท่าไหร่ก็ไม่เห็น
ครับ
แปลกมากหลังจากที่เก็บเครื่องฉายหนังก็ขับรถกลับมาที่ร้านถึงประมาณสี่โมงเช้า
อ่า
ก็นำเงินมาให้ผมอีก สามพันห้าร้อย
ครบ
ครบถ้วนถูกต้องใบสัญญาคืนมาด้วย
ครับ
แล้วก็บอกว่าเท่าแก่ครับ พวกผมเจ็ดคนขอลาออก
ลาออก
ครับ
ด้วยเหตุผล
ผมก็เลยถามว่าลาออกเรื่องอะไรเท่าแก่เมื่อคืนเนี่ยผมนอนอยู่บนหลังคารถอ่ะผีหลอกหมดคืนเลย
อืมอืม
จะมาหักคอมั่งจะมาอันนั้นอันนี้บ้าง
เออ
ครับพวกผมพวกผมอยู่ไม่ได้หรอกถูกผีหลอกไอ้คนฉายก็บอกว่าเหมือนกันผมฉายหนังทีแรกอ่ะมีคนดูแต่พอเปิดไฟอีกทีมันทำไมหายไปไหนหมด
ครับ เออ
ครับมันแปลก แสดงว่าผมถูกผีหลอกผมไม่อยู่เท่าแก่ไม่ให้เงินผมก็ไม่เป็นไร
อืม
ครับผมไม่เอาขอผมกลับบ้านเถอะ
ครับ
ผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากจะพักผ่อนนะผมก็จ่ายเงินเดือนให้เขาไป
อืม ครับ
หลังจากนั้นสักสองสามเดือน มันก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆชาวบ้านดังขึ้นมาดังไปถึงผู้ใหญ่
อืม อืม
ในจังหวัดก็โทรมาถามผมก็ว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไร
อืม
เขาว่าโจทย์จันว่าแจ่มจันผีจ้างหนังนี่กุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าครับลูกน้องมาลาออกเพราะเรื่องนี้ใบสัญญายังเก็บไว้อยู่
เออ ใช่สัญญาอยู่
ใช่ครับใบสัญญายังอยู่ เราจะต้องไปไปหาเจ้าภาพคนที่ชื่อนายจำปาคำแก้วเพราะมันมีที่อยู่อยู่แล้ว
อืม ครับ เออใช่
ก็เลยขับรถไปหานายจำปาคำแก้วที่บ้านเขา
เออ
ก็เจอตัวเขานะครับ
ครับคือในจำปาคำแก้วมีตัวตนจริงๆ
มีตัวตนจริงๆ
อืมอืม
ก็ถามนายจำปาคำแก้วว่านายจำปาไปจ้างหนังผมอะ
เออ
ฉายที่นี่หรือเปล่าวันที่ยี่สิบเก้าฉายแกก็บอกฉายมองนี่มองนี่มองนี่คือที่นี่ครับ
เออ อ่า
หน้าบ้านผมนี่ละงานแจกเข่า
อืม
งานแจกข้าวหมายถึงงานทำบุญอุทิศหาคนตาย
ครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีหนังมาฉายที่บ้านวังทองเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เออ
ลุงจำปาไอ้ที่เขาว่าชะโนดชะโนดเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม
ครับแกก็บอกว่า เท่าแก่ขับไปอีกสักสองสามกิโลก็เจอ
อืมอืม ครับ
เข้าไป ก็จะไปเจอสำนักสงฆ์
อืม
เจอสำนักสงฆ์ที่เมื่อก่อนยังไม่เป็นวัดนะฮะแล้วก็
ใช่ครับ
ก็ไปเจอหลวงปู่คำตา
อืม
ซึ่งตอนนั้นท่าน รักเป็นเจ้าวาดคิดว่าเป็นเจ้าวาดนะฮะก็ไปกราบท่านแล้วก็เรียนให้ท่านทราบว่าเออหลวงปู่คำตาเนี่ยผมมาเรื่องนี้
อืม
เขาโจษจันว่าผีที่นี่
ครับ
ไปจ้างหนังผมมาฉาย
เออ
หลวงปู่คำตาคิดว่ายังไง
ครับ
อืมอาจจะใช่เพราะว่าที่นี่น่ะ เป็นเมืองพญานาค เป็นเมืองพญานาคมีทางขึ้นลงของพญานาค
อืม
ซึ่งชื่อว่าพญาศรีสุโธ
ครับ
ที่สิบห้าค่ำเนี่ยจากกายร่างเป็นมนุษย์
อืม
ขึ้นมาบำเพ็ญบุญเรียกว่าพ่อปู่ศรีสุโธ
ครับ
ข้างแรมก็จะกลายร่างเป็นพญานาค
อืม
เรียกว่าพญานาคศรีสุโธครับที่เกาะแห่งนี้ไม่มีสะพานปูนเหมือนทุกวันนี้เป็นไม้สองท่อน
อื ม ครับ
ครับ เดินยาวเข้าไปก็อธิษฐานบอกว่าเอ๊ะถ้าเรื่องราวที่มันเป็นจริงยังไงก็ขอให้เห็นอะไรหน่อย
อืม ครับ
ปรากฏว่าที่บ่อน้ำนะฮะ ฟองอากาศค่อยๆผุดขึ้นมา
อืม
บึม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 ขึ้นมาเยอะมากเป็นฟองอากาศซึ่งตอนหลังมาสันนิษฐานว่าคือลมหายใจของพญานาค
อืม
และบ่อน้ำแห่งนี้คือทางขึ้นลงของพญานาคสู่เมืองบาดาลและสามารถทะลุลำน้ำโขงแฟนผมเนี่ย
ครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขามีตะบวยให้ตักน้ำกรอก
อ่าใช่ครับ
แต่แกมักง่าย
อืม
แกก็เอาขวดเนี่ยลงไปจุ่ม
อืม
ปรากฏว่า หักนิ้วทันทีเลยครับ